ระวังจะส่ง บ๊ะจ่างอยู่ใต้น้องอยู่ใต้น้อง สวัสดีค่ะ
อืมทานอะไรครับเช้านี้
นี่ค่ะขนมจีบ
ทานอะไรเอาขนมจีบนะครับอ๋อ
แล้วนี่ค่ะ
อะไรอันนี้อะไร
ไข่ดาว
อ่าไข่ดาวนะครับ
นี่ค่ะ
โอ
ไส้กรอก้
ไส้กรอก
มีมีใบอะไรด้วยเหรอคะ
เฮ้ยนี่ ใบไม้หล่นหรือเปล่าหรือหรือใบ เครื่องเทศ
ไม่ใช่เครื่องเทศ
อ๋อเครื่องเทศนะ
ค่ะ
คิด
ไส้กรอกค่ะปิดด้วยนะคะ
คิดว่าใบมะม่วง
และนี่ค่ะ
ผัดกะเพราเหรอ
กับทอดมัน
โอ้
เอาเอาเอาหมดไหมคะกิ้ง
โอเคโอเคโอเค
นี่ค่ะแกงเขียวหวาน
ว้าว
นี่ค่ะส้ม อืมขนม นี่
อืม
ข้าวเหนียวเกี๊ยวทอด
อะไรอ่ะ
เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอดตื่นเต้น
ข้าวมัน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうんだろうな。青い影が揺れる街角。君の君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうんだろうな。青い影が揺れる街角。君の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 。
ดี เจ จี อี แซด Music.